สอง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ สรุปนะครับ ราคาทองประจำอาทิตย์นะครับ กับ Osiris นะครับ จริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ เว้นวรรคไปนะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้มาสรุปให้ในรอบ สอง อาทิตย์ครับ ภาพจะชัดมากกว่านะครับ เริ่มกันที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ครับ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จาก แปดร้อยหกสิบห้า ล่าสุด แปดร้อยยี่สิบสี่ ครับ ขายออกไป สี่สิบเอ็ด ตัน เยอะและเยอะมากครับนะครับ แสดงว่าตอนนี้ฟันโฟลไหลออกจากทองคำเนี่ยนี้เห็นได้ชัดเจนฮะ ส่วนดัชนีดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะครับ ล่าสุด สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ จุด กลายเป็นว่าแทนที่ฟันโฟลไหลออกจากทองไปเข้าตลาดหุ้นสหรัฐหรือตลาดหุ้นทั่วโลก กลายเป็นว่าตอนนี้ออกหมดฮะ สังเกตได้จากตลาดหุ้นไทยก็ถล่มลงมานะครับ นี่ร่ำร่ำว่าจะหลุด พันหกร้อย แต่ต้องดูก่อนครับว่าอาทิตย์นี้เงินจะไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอีกระลอกหรือเปล่านะครับ ส่วนค่าเงินบาทไม่ต้องพูดถึงครับ ตอนนี้ทดสอบ สามสิบสาม บาทนะครับ เรียกว่าอ่อนค่าจนปรับตัวกันไม่ทันนะครับ ในรอบ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาอ่อนไปเกือบ หนึ่ง บาทครับ และยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ สาเหตุหลักๆไม่ใช่อะไรฮะ คนที่นั่งกอดอกคนนี้คนเดียวฮะ ตอนนี้โลกป่วนนะครับ ประเด็นข่าวเดียวครับ เอาเนื้อเนื้อไม่ต้องน้ำท่วมทุ่งนะครับ สหรัฐกำลังจะหาทางขึ้นภาษีนำเข้านะครับ หันไปจีนนะครับ จะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีน จีนชี้มาเลย เองขึ้นค่าเมื่อไหร่ ค่าขึ้นภาษีนะครับ สินค้าเกษตรจากจากสหรัฐทันที เรียกได้ว่าไปกุมกล่องดวงใจของสหรัฐนะครับ เพราะนะครับฐานคะแนนเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ มาจากภาคเกษตรของสหรัฐนะครับ พอทำกับจีนไม่ได้ คราวนี้หันมาที่ อี ยู ฮะ ทำอะไรจะขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ กระทบที่สุดครับ ป้าแองเจล่ามาเกลฮะ Volkswagen นะครับ ขายดีที่สุดในโลกนะครับ รถยนต์ก็ดีนะครับ เจอไปขนาดนี้เอาไม่อยู่ฮะ เยอรมันนะครับ เยอรมันกระทบ ฝรั่งเศสกระทบนะครับ สองชาตินี้กระทบหนักและตอนนี้ยังหาทางสวนกลับไม่ได้ อย่าว่าแต่ อี ยู ฮะ ไทยเองนะครับ สหรัฐเนี่ยเป็นตลาดอันดับหนึ่งในการส่งออกชิ้นส่วนรถยนต์ โดนไปด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่โดน เพียงแต่บาทที่อ่อน มันช่วยพยุงเศรษฐกิจไว้นะครับ แต่แรงขายหุ้นนะครับ มันเกิดจากฟันโฟลไหล อันนี้คนละเรื่องกัน อันนี้ต้องแยกออกจากกัน เอาว่าตอนนี้ประเด็นหลักว่าตอนนี้สหรัฐเอาแน่ฮะ แต่ไม่รู้หวยจะไปออกที่ประเทศไหนและสินค้าตัวไหนมันทำให้โลกป่วน มันดึงเงินออกจากระบบ ไปเข้าที่ไหน ไปเข้าที่ ยู เอส ดอลลาร์ ส่งผลยังไง ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนตัว ดูไตรมาสสองที่ผ่านมาครับ สิบเอ็ด เมษายน สามสิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ และแต่ล่าสุด ยี่สิบห้า มิถุนายนครับ สามสิบสองบาทเก้าสิบแปด สตางค์ จะทะลุ สามสิบสาม อยู่รอมรอ คิว สอง ที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปเกือบ สอง บาท เรียกได้ว่าผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออกในผันผวน รับมือกันไม่ทัน นำเข้าอ้วกฮะ ส่งออกได้เปรียบ ภาพกลับตลปัดจาก คิว หนึ่ง หรือไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมา แน่นอนครับราคาทองลงมา ราคา Gold Spot ลงมา แต่ทองไทยยังคงพยุงตัวเอาไว้ได้ ในขณะที่ Gold Spot นะครับหลุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กลายเป็นว่าทองไทยเคลื่อนไหวในกรอบแคบมากกว่า จาก สอง อาทิตย์ที่ผ่านมา สิบห้า มิถุนายนครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อ่อนตัวเล็กน้อยฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ก่อนที่วันนี้ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บวกขึ้นมาเฉยเลยฮะ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กรอบแคบเล่นสั้น ร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แค่นั้นนะครับสำหรับพอร์ตเก็งกำไร ในขณะที่ภาพกว้าง ในขณะที่ภาพกว้างกำลังจะจบ คิว สอง ขึ้น คิว สาม นะครับ กลยุทธ์เป็นดังนี้นะครับ พอร์ตออมทองผมไม่ห่วงฮะ เพราะพอร์ตออมทองกระจายความเสี่ยงและ คิว สอง ที่ผ่านมา ราคาค่อนข้างไม่ไปไหน มีกรอบการเคลื่อนไหวประมาณ สามร้อย บาทสำหรับราคาสมาคม แน่นอนฮะ สำหรับทองออนไลน์มันจะถูก ถูกกว่าราคาสมาคม และเวลาที่แพงก็แพงกว่าสมาคม เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลัก เมื่อไหร่ก็ตามที่ทองแพงคงไม่ต้องบอกว่าต้องทำอะไร และเวลาทองถูกคงไม่ต้องบอกอย่าทำสวนนะฮะ ทองถูกมาขาย ทองแพงไปซื้อ นะครับงั้นตอนนี้ที่ได้เปรียบที่สุดพอร์ตออมทองครับ ถามว่าทำไมเพราะออสซิริสซื้อให้ท่านทุกวัน ไม่ต้องทำอะไร ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไร เราซื้อให้ทุกวันทำการเฉลี่ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้ของถูกแน่นอน นะครับ ต่อมานะครับเป็นพอร์ตนะครับซื้อขายทองคำแท่งที่ไม่ต้องไปต่อคิวที่ร้านครับ เป็นทองคำแท่งออนไลน์เหมือนท่านซื้อของออนไลน์ประมาณนั้น นะครับ จะมารับทองแท่งเองหรือเอาทองไปส่งที่ด้านที่บ้านได้เหมือนกันสำคัญ ต้องแยกให้ออกครับ เพราะฉะนั้นทองแท่งนะครับ เวลา เปิดมือถือขึ้นมานะครับ ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าจะมีซ้ายกับขวาในรูปคือหนึ่งกับสอง มองภาพออกนะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยวดูวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิดีโอนี้พยายามล็อกอินเข้าไปที่พอร์ตของตัวเอง นะครับ แล้วดูนะครับหนึ่ง Standard อันนี้พอร์ตใหญ่หน่อย Standard หมายความว่าท่านซื้อหรือขายครั้งละ ห้า บาททอง นะครับ ตัวนี้นะครับ Standard ซื้อหรือขายครั้งละ ห้า บาททอง ถ้าท่านซื้อมารับทองแท่ง ห้า บาท หากท่านขายมีทองอยู่แล้ว หรือยังไม่มีในพอร์ตเอาทองที่เป็นสมาชิกของสมาคมรับหมดครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ร้านค้า โทรมาถามก่อนได้ครับ ทองยี่ห้อนี้รับไหม ยี่สิบ กว่าร้านค้าที่เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำเรารับหมด แสดงว่าเอามาขายครั้งละ ห้า บาทนี่คือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองหมายเลขสองเป็นหนึ่งบาทครับเป็น Product ใหม่ เรียกได้ว่าต่อไปไม่ต้องไปต่อคิวแล้วครับไม่ต้องไปต่อคิวที่ร้านทองครับ เอาซื้อของออนไลน์เหมือนช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละ มันจะมีอยู่สองแบบคูณห้าคูณหนึ่งง่ายนิดเดียวข้อสอบมีแค่นี้ฮะ คูณห้าหมายความว่าท่านซื้อและขายทองแท่งครั้งละหนึ่งบาทแต่ ต้องสะสมนะครับให้ครบห้าแท่งก็คือห้าบาทแล้วมารับได้ ส่วนคูณหนึ่งอันนี้ฟรีสไตล์ตามแต่ใจท่านครับท่านจะซื้อหรือขายทองแท่งครั้งละหนึ่งบาทก็ได้สองบาทก็ได้สามบาทก็ได้ นะครับหรือสะสมให้ครบห้าบาทก็ได้เหมือนกันความแตกต่างนะครับก็คือราคา นะครับท่านต้องดูนะครับหากสงสัยท่านโทรมาถามจะถามใน ไลน์ Osiris ก็ได้หรือโทรมาถาม Osiris ก็ได้ได้หมด นะครับเพราะฉะนั้น Product มีความยืดหยุ่นนะครับ การไปต่อคิวหรือแย่งซื้อจะลดลงครับเพราะเราสามารถสื่อสารกันทางผ่านแอปพลิเคชันได้ นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์โดยสรุปอีกครั้งนะครับตอนนี้ คิว สอง ไป คิว สาม แล้วทองยังคง sideway อยู่นะครับ ถูกสุดนะครับสมาคมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ และแพงสุดชอบไปย่ำๆแถวแถว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คิว สาม จะเป็นยังไงต่อต้องติดตามประเด็นของ อี ยู นะครับว่าสหรัฐเอาจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับเดือนหน้านะครับเดือนหน้าติดตามนอนฟาร์มต่อและภาวะดอกเบี้ยของเฟดนะครับกรอบคร่าวๆมีอยู่เท่านี้ นะครับสำหรับตัวรายการนะครับสรุปราคาทองคำวันนี้ต้องจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ